เขาเปิดประตูเป็นไหม
อันนี้ตัวอะไรอะตรงนี้
มันเลอะหรือเปล่าครับ
นี่ไม่ได้ เนาะ
เขาขึ้นไปเร็วๆ ไม่เล่นไม่เล่น นี่มันเอาไว้ล็อก
ตรงนี้
ครับ เอาไว้ล็อกครับ แต่ล็อก
อันนี้เอาไว้ลงคุยอยาก stop แบบนี้อุ้งคุยอยากแบบนี้อุ้งคุยอยาก ก็จะได้กะปี ก็จะได้กะปีไม่ออกไปข้างนอก
ใช่ครับ พี่เขาจะล็อกเองไหม อะไรไม่ถามว่าพี่เขาจะล็อกเองไหม
ไม่รู้
นี่ไงพี่เขาจะทำเองไหม
ไม่รู้เอง
ได้ไหม
ได้แล้ว
โอเค